สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์ Safari Park และเราก็จะไปสะพานข้ามแม่น้ำแควต่อ เพื่อนๆดูสิเราต้องมาออกถนนใหญ่อีกแล้วใช่ไหมครับเนี่ยนี่เราอยู่ที่สะพานนะครับ นี่ไงมีบัวเต็มเลยค่ะพี่คีลองไปดูบัว
ตอนนี้ อืม
บัวลงบัว
โอเค
ถึงแล้วเพื่อนๆถึงแล้ว Safari Park เราถึงสวนสัตว์ Safari Park กันแล้วนะครับ เรากำลังจะลงไปซื้อบัตรกันแล้วนะคะสวัสดีครับเพื่อนๆนี้เราไปถึง สวนสัตว์แล้วครับ เพื่อนๆตอนนี้เราอยู่บนรถบัส ตรงนี้ไหม ตรงนี้ครับมันพุ่งมานะครับ
คอมครับ เราอยู่บนไหนกันครับ
ดูรถ
อยู่บนรถบัส โอเค ออกเดินทางแล้วค่ะ ไปดูสัตว์กันนะ
ไปดูสัตว์กันเลยครับ ถึงแล้ว
สนใจไหมครับ
นี่
ครับ
แฮปปี้ดูนก
โอ
ไปดูด้วย
้
เฮ้ย
น้องเสือครับ ว้าย My God มานิดนึง
เห็นไหมเห็นไหม เอาไหม
อันนี้อะไรแฮปปี้
อูดแบกของครับ
<laughs> ตัวใหญ่มาก
โอ้ my god
อันนี้คือโซนอะไรครับ
เฮ้ยนกฟลามิงโก้
ระวังโฮมนะ
กลัวแม่หนูกลัว
ระวังน้องนะ
มาม่าหนูไม่กลัว
เอาวางไว้ก่อน ระวังนะ ระวัง
ไหนหอมไหนหอม
กลัว
โอเคหมดแล้ว
ว้าย โฮมระวังนะลูก มาแล้ว มาอีกแล้วแฮปปี้ลูก
เขาจับแล้วเร็วจับบายบายจับมันได้เร็วจับป๊าจับให้ดู
มันจะกิน มันจะกิน
เห็นไหมโฮมจับได้เนี่ย เอออุ้ยโฮมจับมาเร็ว
คิดใหญ่เลย
โฮมมาที่เร็วก่อนป๊าไว้
ยาย ยายลบ คุณแม่ระวังถอยไปถอยไปดิถอยไปถอยไป หมดแล้วหมดแล้ว ว่าไงล่ะ ว่าไงล่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
อยู่ที่ สวนสัตว์
โฮมี่ หันไปดูมา ไปครับ
เปิดไปทีมับเข้าให้ โอ้โห Wave your hand bye bye ว้าว Lady and gentlemen Mr. Tony today he want to show you crocodile tongue เสือโถ เออหยีเอาละครับเสร็จสับเรียบร้อยครับนั่งลงตรงหน้าจระเข้เฮ้ย กว้างๆ Open your mouth เอาละครับเดี๋ยวดูครับลิ้นจระเข้นะครับผม มาช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์นะครับ
บางโฮมเปล่าโฮมมานั่งกับป๊าไหม
เดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นยังไง โชว์แฮน ดูครับ ดู เปิดแล้วไหม โอ้โห ลิ้นอยู่ตรงไหนดึงออกมา มันใช่ลิ้นนี่แหละครับ โอ้โห เปิดให้ดูเฉยๆดึงขึ้นมาเลย โอ้โห นี่แหละครับลิ้นจระเข้ Yes หัวครับ ศีรษะนั่นเองใส่ปากโชว์ครับผมลงไปครับค่อยๆใส่ก็ ยกมือขึ้นมา bye bye โอ้โห
มา ไปทางนู้น อ้าว
ไม่เสียเวลาท่านผู้ชมครับยืนสองขาโชว์
ว้าว
โอ้โห ไว นั่งลงไปครับ action โชว์ครับผม
ตบมือ
action ยังไม่พอนั่งลงไปแล้ว ซ้ายน้องจุ๋มขวาน้องพรนะครับนี่คือชิงช้าช้างนะครับผม ไป ครับผม
ป๊าป๊าไม่เอาหนูกลัว โอ้โหกระต่ายตัวใหญ่มากเลย
อ่ะยิ้มยิ้มยืนอยู่ตรงนั้นก่อนอย่าเพิ่ง
โฮมี่ไปไหน
ดูโฮมเหรอ
มาเลย
เออนี่ก็ไปไม่กลัวนะออกมาเลย
เจ้า
อุ้ยอุ้ยก็ติ่ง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 
มาขอชื่ออะไรครับ มาขอชื่ออะไรคิดก่อนใช่ไหมครับ ตอนนี้เราก็ดูสัตว์กันรอรถบัสกลับ
เนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นคันนี้ลูก
บ้านแล้วครับรถบัสมาแล้ว
ใช่ไหมครับผม
ใช่รถบัส
โอเคอย่าเตะหินนะครับเดี๋ยวมันเข้าตา